สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้อยู่กับการเล่นแรงค์ใหญ่นะครับคนดูวันนี้ผมจะมาดันให้แต้มผม สี่พันสี่ร้อย ไม่รู้จะถึงเปล่านะ อย่างแรกที่เราต้องทำนะคือการหาปืนสกอร์ สกอร์รอ เว้ยเกมนี้เล่น เอ็ม โฟร์ ดีกว่า เสียงมันเพราะดีนะคนดูผมรู้สึกอะ เฮ้ยสวย เปิดมาเจอซองเลย เดี๋ยวผมขอหาของที่จำเป็นก่อนนะ หาสโคปจี แม็กลั่น แค่นี้พอ แล้วก็ไปหากระเป๋าสามแค่นี้ โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมไปหากระเป๋าสามก่อนนะ โอเค ของก็พร้อมอยู่นะ สกาไปไหนเอ่ย ไม่มีสกาเลยเหรอแถวนี้ อุตส่าห์ซื้อมา แม็ก อะไรอะ ไม่ใช่ซองควง อืม ล่าบอสดีกว่า ล่าบอสดีกว่าคนดู
พี่ซองของผมด้วยนะพี่ ไม่เจอ ซองดาวก็ได้ ได้ ไม่เหลือของเลยว่า ตี แก้
คลิปนี้จะไม่ค่อยพูดอะไรนะ เกมนี้มันไม่มีสกาเลยนะ ฮะ ว่าอะไร
ของอยู่นี่
ไม่มีเลยเหรอสกาอะไรก็ได้อะ คืออยากได้สกามากเลยนะ
skill cooldown อยู่
เฮ้ยขอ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  ระหว่างผมกับพี่เขาใครจะเล่นดีกว่ากัน
ขอบคุณนะ
เออ
ของอยู่นี่
เฮ้ยขอขอขอเอาไม่เอาดีกว่า เฮ้ยคนดูมันไม่มีจริงเดียวหรอ หานานแล้วอ่ะ มันควรจะมีนะคนดูมันไม่มีอ่ะ โอ้โห ซื้อกระสุนก่อน คนดูมันไม่มีแล้วอ่ะคนดูใครเอาไป ใครได้กุญแจคลังแสงอะเบอร์หนึ่งเหรอ ตามเบอร์หนึ่งก่อน เดี๋ยวผมเอาโทเค็นไปสุ่มให้มันได้ชุดแล้วก็รองเท้าด้วยนะ แต่รองเท้าไม่น่าจะจำเป็นนะมันไม่มันไม่เท่นะใส่แต่ก็ได้ ต้องการแค่ผ้าปิดปากแล้วก็เสื้อนะ
ไปตรงนั้น
ได้ถาวรเลยนะคนดูคือตึงจัดเลย นั่นแหละคือเดี๋ยวผมขอไป เพื่อนมันไม่มีเลยเหรอสกาเนี่ยเพื่อนเอาไปหมดเลยนะคนดู มีแต่เพื่อนได้ผมไม่ได้ผม ไม่รู้จะทำไงนะ แล้ววมสี่ลูกเอง เอ็ม โฟร์ มันถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นั่นแหละ มันแบบ มันไม่เลงด้วยสกา
ไปตรงนั้น
โอ้เพื่อนได้คลังแสงกันอ่ะเราอยาก เดี๋ยวผมจะไปตามเพื่อนครับ ขอให้มีสกาสามเถอะ สกาหนึ่งก็ได้ขอสกาหนึ่งก็ได้เดี๋ยวค่อยไปหาชิปอัปเกรดตามศพอะ ตรงพีคมีตัวนะครับ
ซ้ายซ้ายมีตัวซ้ายมีตัว
ได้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  เห็นแล้วหนึ่งตัว จะดาวจะดาวจะดาว อืมทางนู้นก็มีนะ บ้านโรงเรียน ต้องวิ่งลงเขาก่อนครับ โอ้โหมันเก็บของกันอย่างสบายอะเพื่อนอะ สกาหนึ่งมีปะ เฮ้ยเฮ้ยใช่โอ้โหมันไม่ใช่อ่ะ โอ้โหมันไม่ใช่สกาหนึ่งอ่ะคุณดู เนี่ยมันไม่มีสกาโอ๊ยเจอแล้วสวย สวย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนบุกพีคเลยว่ะ คนดูตึงจัดเลย โอ้ ว้าว มีตัวตรงตาล่า ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ อยู่ตรงนู้นนะ กระสุนลูกซองออกก่อน เคมีของแต่งแค่นี้เอง แหลกๆอะ โคตรไกลอะ โห มัน มันอยู่เกือบนอกวงอะ สองสอง มุมเราได้เปรียบ เจ็บนะ เจ็บแบบเจ็บจัดเลย รอออกนะ
ตัวไหน ไหน
เปลี่ยนที่ก่อนนะ เดี๋ยวเขาเห็นนะ
ไหนพี่ไป
ดักวงก่อน เช่ใช่ใช่ใช่ โอ้โห เพื่อนตาย ทำไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแตก อย่าแตกหมด
ตรงนี้มองไม่เห็น
เชื่อเจอมุมบัก มุมบักให้คนดูอย่าหาเล่นนะ
เอาก็เลย
ทำไงดีวะ
ผมว่า
เหลือตัวเนี้ย ไอตัวนี้เล่นดีจัดเลย
ผมไป ไปครับ มันมองไม่เห็น
ทำไงดีวะ
ได้ของทุกส่วนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนพันผ้าด้วยนะ มีเครื่องหยิบ มา เช็คที่
ไปไหนวะ มันไปละ
เอาหมดรถไม่ประเด็นอ่ะ ยาหมดยาหมด ยา มันช้ามันมันยิงยา ยา
อื้อหือโดนสวนหัว ผมไม่รอดนะคนดูเหลือกทรงละ แตกหมด อยู่นอกวงพี่ดิวไม่ไหวนะครับ เบอร์สองก็น่าจะแตกวงนะเชื่อผมดิ เบอร์สองเขาอยู่นอกวงนะ
ใส่มุมเต็มข้างหน้า
แตกวงแล้ว เชื่อผมดิแตกวง
ดาว
ชุบไม่ได้หรอกเพื่อน เชื่อผมมันชุบไม่ได้ครับทุกคนดูคนอย่างเยอะเลย วิ่งใส่ตรงระวังโดนมันงัดนะ มันงัดอย่างโคมใหม่ตัวนั้นน่ะ เอ เอ็ม แปด อะ ตาย ด้านหลังอะ พี่อย่ามัวแต่เก็บของตายวง ยังไงเชื่อผม ไม่รอดหรอกวงอะ วงแรงขนาดเนี้ยมอยเก็บของอะ เออตายซะ
ไปเลย
สวยเพื่อน เกือบตาย โอ้โห วงอยู่ตรงนี้ โอ้โห วงอยู่โรงไฟฟ้า อะไรสักอย่างหนึ่ง พี่เขายอมเสียสละแตกวงครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แตก
พี่ดูของ
จะตายคนดูผมไม่มี อุ๊ยอุ๊ยเชื่อไหม
วงแรงจัง ดูดูแสงมีมีตัววิ่งผ่านผมไปด้วยเนี่ย รอดไหม
ตายวงแน่นอนเลยถ้าผมไม่อยู่อ่ะ โอ้ตายครับ แต่ damage ผมได้อยู่นะ
เขามีตัวอะไรรถ
น่าจะบวกอยู่ ไม่ไหว สิบแล้วแตก อุ้ยพี่ผมมีโอกาสชนะอยู่นะคนดู พี่ย่องไปเลย เหลือเก้าคนแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ยังเหลือสามคนอยู่เลย มันชุบกันมาแน่นอน พี่เขาไม่มียาจบ แล้วสี่คนสุดท้ายน่าจะเป็นตีที่เป็น
เนี่ย
เอ็กซ์ เอ็น แปด
ตายทัน
บวกสิบสามได้อยู่ แค่นี้แหละครับคนดูใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จัดให้ชาแนลถึง สองพัน ซับ แค่นี้แหละสวัสดีครับ